วิธีการสมัครสมาชิกและล็อกอินเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน DNW Platform เพียงคุณเปิดแอปพลิเคชัน DNW Platform ขึ้นมา จากนั้นเลือกที่หัวข้อบัญชีตรงแถบหัวข้อด้านล่าง เลือกเข้าสู่ระบบ หากท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิก ให้ทำการเลือกหัวข้อสมัครสมาชิก และทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ก่อนทำการกดยืนยันสมัครสมาชิก ทำการบันทึกข้อมูล หลังจากการบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้น ระบบจะทำการส่งรหัสสมาชิกและรหัสผ่านของท่าน เพื่อใช้ในการเข้าสู่แอปพลิเคชัน DNW Platform เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด ทำได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดของเรา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถทำธุรกิจของคุณได้ง่ายๆ DNW Platform ครบ จบในแอปเดียว